สวัสดีครับทุกคน พบกับผมน้าเจิดระเบิดวังอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาที่พัทลุงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เหยื่อกบยางนะครับเดวิลแล้วก็ไคโดของค่าย USA นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกับการตกปลาพร้อมกับผมกันเลยครับ มาที่นี่สวยมากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีน้ำน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วพวกปลาก็มารวมกันฝั่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ จังหวะเมื่อกี้นะครับปลาช่อนกระโดดกัด เท่มากเลยครับผมคิดว่ามันคงจะยังอยู่แถวๆนี้ครับก็เลยลองตีไปอีกไม้หนึ่งครับ กัดแล้วครับทุกคนวัดเลยมาแล้วครับแต้มแรกนะครับผม ตอนนี้กลับมาชั่งที่บ้านนะครับได้ครึ่งกิโลเป๊ะเลยครับผม
<laughs> ไม้แรกนะกัดเผ็ดนะ
<laughs> ผมมีอาการหมั่นไส้ปลานิดหน่อยครับที่ไม้แรกมันกัดอย่างเท่แต่กัดไม่โดนครับ <laughs>
สวยสวย กัดกบยางรีวิวครับผม ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้
หลังจากได้แต้มแรกมานะครับผมก็ตีอยู่ประมาณ10กว่านาทีนะครับก็ไม่มีตัวกัดเลยนะครับ จนกระทั่งมาเห็นช่องตรงนี้นะครับ ช่องเดียวกับแสงอาทิตย์ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นช่องแคบๆนะครับผมคิดว่าน่าจะมีตัวละตีไปไม้แรกเพื่อเช็คอาการก่อนครับแต่ตอนนั้นปลายังไม่ออกมาครับเดี๋ยวมาดูไม้ต่อไปกันครับ มาตรงนี้นะครับผมขยับนิดนึงนะครับเพื่อจะทำให้ มีช่วง ได้วิ่งเหยื่อได้นานขึ้นครับ ร้อยครับทุกคนเป็นไปตามที่คาดเลยครับ กัดแล้วตอนนี้เคาะนิดหน่อยเช็คอาการครับว่ามี แน่นๆที่ปลายกันหรือเปล่านะปลายไกลนะครับก็เรียบร้อยครับลากมันแล้ว ไซส์สวยด้วยครับตัวนี้ 7 ขีดนะครับผม ไซส์สวยเลย มีบาดแผลนิดหน่อยครับไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกันครับ
ไซโลครับผม ไซโลอีกตัว ร่องสวย สวยยัดมาเลย
ตอนนั้นที่ตกได้ก็คงคิดว่าประมาณ
กบยางเดวิลครับผม
8 ขีด 9ขีดนั่นแหละครับดีใจไว้ก่อนครับกลับมาชั่งที่บ้านก็ตามที่บอกไปครับ 7 ขีด <laughs> มาต่อกันที่วัยรุ่นหน้าปากซอยกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าขยันกัดมากๆครับผม มาดูกันครับ
นั่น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  อะไรอ่ะ
จังหวะนี้นะครับมีตามเข้ามานะครับ ที่สาหร่ายที่ตะไคร่น้ำตรงนั้นครับ แล้วก็กัดตรงนี้ครับทีหนึ่งผมคิดว่าอยู่แล้ววัดเลย ไม่ติดนะครับ
ก็ต่อฮิตนะ
ยกปลายคันเช็คนะครับ ไม่ติดนะครับผม มาต่ออีกทีนะครับ รอบนี้สงสัยมันพักยกครับ แต่ว่าผมไม่พักครับ ผมตีเลยครับผม รอบนี้แหละอยู่แล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว ไอช่อนขยันกัดนะครับ วัยรุ่นปากซอย
ใช้2ขีด3ขีดครับผม แต้มที่3
ถึงจุดนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อเพื่อเพิ่มระยะหน่อยนะครับ ที่แรกผมเห็นชะโดมันกัดลูกปลานะครับ ที่มุมไกลๆนู่นนะครับ ที่เป็นจุดกลางจอครับ แต่ว่าตีไปแล้วครับ ก็ไม่กัด อันนี้เมื่อกี้จิ้มนะครับ เพราะว่าที่นี่มันจะมีบ่อเป็นจุดๆอยู่นะครับ ตรงไหนไม่แน่ใจก็ลองจิ้มลงไปก่อนนะครับ ถ้าลึกก็ไม่เดินครับ ที่มุมตรงนั้นนะครับ ผมก็พยายามตี ตื้ออยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มีอาการเลยครับ ที่นี่ นอกจากปลาแล้วครับ ก็จะมีวัวแล้วก็นกนะครับ นกเป็ดน้ำ นกกาเหว่า นกนางแอ่น นก นกนางนวลนะครับ มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ หลังจากที่ตีมุมนั้นอยู่นานครับ ก็ไม่มีตัวกัดเลยครับ ผมขยับมาด้านซ้ายนิดนึงครับ มาตีฝั่งนี้ก็ไม้เดียวครับ ไม้เดียวมาเลยครับ กัดแล้วครับ วัดเลยครับผม มาแล้วครับ ไปตื้อชะโดอยู่นานนะครับ ไม่ยอมกัด มาตีผ่านหน้าบ้านตาช่อนครับ ไม้เดียวกัดเลยครับผม <laughs> แต้มที่4นะครับ แต้มที่ 4มาแล้ว
มาแต้มครับ แต้มที่4ครับผม ผมยางพี่กุ๊กเรือใบนะครับ ตอนนี้ประมาณ4ขีดครับ
สำหรับปลารวมวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาช่อนทั้งหมด4แต้มนะครับ นอกจากปลาที่ตกได้แล้วนะครับ ก็ยังได้บรรยากาศดีๆนะครับ ได้ชมนกนะครับ ได้ฟังเสียงนก ซึ่งหาไม่ได้แถวบ้านนะครับ ถ้าอยากได้ก็แค่ต้องพาตัวเองออกมาบ้างครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้มีแรงใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ